เอาชีวิตกลับมาได้ดีที่สุดเลย โอ้โห ขึ้นลงกับ 90 องศา
โอ้โห ลงมาเนี่ยกว่า ไปคัก
ใครจะมาเลี้ยงวัวให้เขามาเถอะครับนะ จ้างเขาเดือนละ 1,000 เอา
เอาแต่ว่า
เนี่ยมันเสียงแล้ว
ไว้อันซิเป็นสนี่เด้อละ มันมาสามแยกนะ ง่ายกว่านี้นะ
ตาสามตา
เออ เนี่ย
ลงมา
ไป มอไซค์
ไป เอามอไซค์มาไป
มอไซค์เลย มอไซค์ไปส่งเลย
ไป เอารถขับมาไป
เทียบได้เรียกรถแอมบูเลนซ์มาครับ ก็ยังดีเลยนะ ข้อดีบ่ได้แอมบูเลนซ์มารับอะ
ไป เอารถไป
ใส่มอไซค์มาครับ เอา
ตอนนั้นเอาไปเลี้ยงเอาเด้อเนี่ย มาเนี่ย
จะได้หายบ่พอแล้วอยู่
เอาชีวิตกลับมาได้ก็พอแล้ว หายบ่ได้
แต่ว่าตอนลงมานี่
สุดท้ายเอาชีวิตลงห้อม 75 องศามาที่ตายแล้ววะ บ่ได้
เห็นบ่ ขันบ่ อันไปปาง